บ้าเอ๊ย ยัยนั่นไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายไร้สมองเหรอ อย่าว่าแต่จีบไม่ติดเลย ดันกลายเป็นศัตรูของตระกูลไวท์ซะได้ เพราะถูกยัยบ้านั่นล่อลวงนั่นแหละ หนอย ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ นี่มันหินนี่ คะ ค่ะ ฉันปลอดภัยดี เอ่อ คุณช่วยหยุดหินที่กระเด็นมาหาเราเหรอคะ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีเลย ไม่บาดเจ็บก็ดีแล้วแหละ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีกำลังรีบ ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ เวรเอ๊ย ใครจะไปคิดว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้น แล้วทำไมหมอนั่นถึงได้ไปอยู่ตรงนั้นล่ะ รีบเผ่นก่อนดีกว่า เดินเร็วจังเลยนะครับ ลอร์ดเจคอบ จะรีบไปไหนเหรอครับ ขอคุยด้วยสักครู่สิ เอ่อ คือผมมีธุระด่วน ไว้คราวหน้า เชอะ เฉียดจมูกไปนิดเดียว ถ้าโดนเต็ม ๆ คงเมิบไปแล้ว ไอ้วิปริตเอ๊ย ยกเลิกธุระด่วนได้รึเปล่าครับ เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะ หยุด อ้า อ้า โอ้ ระวังหน่อย รู้รึเปล่า เคยมีคนล้มหัวฟาดพื้นตายมาแล้ว แบบนั้นเหมือนตายฟรีเลยนะ สนใจนี่เหรอ เอาไปดูสิ เอ่อ เปล่าครับ ครับ งั้นขออนุญาตนะครับ นี่อะไรครับเนี่ยคุณหนู เห็นทำหน้าเครียดมาทั้งวัน ยิ้มแล้วดีกว่าจริง ๆ ด้วย อยากยิ้ม แบบนั้นได้มั้ย ลอร์ดเจคอบว่าอะไรนะคะ แค่บอกว่าจากนี้ไปอยากใช้ชีวิตเงียบ ๆ น่ะครับ ใช้ชีวิตเงียบ ๆ หรอ ฮ่า อา หรือว่าลอร์ดลูคัสจะชอบคุณหนู ฮึ งั้นเหรอ ลอร์ดลูคัสชอบคุณหนูนี่เอง เย็นลงบ้างรึยัง ตระกูลคูเปอร์กับหมอนั่นจะต้องชดใช้แน่ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ขืนเคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้า คงไม่มีวันจับตัวการที่อยู่เบื้องหลังได้แน่ หมอนั่นถูกเวทมนตร์สะกดไม่ให้จำผู้จ้างวานได้งั้นเหรอ ใช่ ได้โปรดเชื่อผมเถอะ ผมนึกไม่ออกจริง ๆ ว่าใคร รับเงินมัดจำมาแล้ว แถมยังจำได้ว่าตอนล่อลวงเลดี้เซลิน่า แต่ใครเป็นคนจ้าง กลับจำไม่ได้เหรอ ล้อเล่นอยู่รึไง เหวอ มะ เหมือนเขาจะบอกว่า ต่อให้อยากเล่าก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้ เพราะมันคือเวทมนตร์ชนิดนึง ฉันส่งตัวไปให้คนของเราที่อยู่นอกจักรวรรดิแล้ว เพราะคิดว่าอยู่ให้ห่างคนบงการไว้น่าจะดีกว่า เจคอบ คูเปอร์ กล้าดียังไง ถึงคิดจะหลอกใช้เซลิน่า ถ้าความจริงเปิดเผยออกมา ตระกูลคูเปอร์น่าจะหนีไม่พ้นแน่ ดูนี่สิลูคัส สิ่งที่เกิดขึ้นกับตระกูลดยุคช่วงนี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวทางเหนือก็ได้ นี่เป็นข้อมูลลับที่คนของเราส่งมา ฝ่ายต่อต้านราชวงศ์ทางเหนือมีความเคลื่อนไหวเหรอ อืม เดี๋ยวฉันไปสืบเพิ่มก่อน รออีกซักเดือนได้ไหม ถ้าไปด้วยได้ก็ดีสิ แต่ตอนนี้ฉันทิ้งคฤหาสน์ไปไม่ได้ อย่าห่วงเลย ไปคนเดียวดีกว่าจะได้ไม่สะดุดตา ลอร์ดลูคัส ดึกป่านนี้ออกมาทำอะไรเหรอครับ เอาล่ะ ตอนนี้มีแค่เราสองคนแล้ว บอกมาเถอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น พูดถึงเรื่องอะไรเหรอครับ เจคอบ คูเปอร์ คงไม่ได้หวังเงินอย่างเดียวถูกไหม เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรคะ ไม่มีหรอกครับ คุณนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องนี้เหรอ มีใครคนนึงเคยบอกฉันว่า การไม่รู้ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ในเมื่อเป็นเรื่องของตัวเองก็ควรจะรู้เอาไว้ ลอร์ดลูคัส ไม่มีอะไรจะบอกฉันจริงๆหรอ งั้นผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ เลดี้ นี่คือทั้งหมดที่เรารู้ในตอนนี้ มิน่าตอนที่เอเดนโดนตัวเจคอบถึงได้เกิดผลข้างเคียงจากการปะทะกันของพลัง เพราะบนตัวเจคอบมีเวทมนต์หลงเหลืออยู่ สงครามภายในเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น โดยมีราชวงศ์กับตระกูลดยุคเป็นศูนย์กลาง ในนิยายพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะ หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป จนไม่รู้ว่าเรื่องไหนตรงหรือไม่ตรงต้นฉบับบ้าง เป็นเพราะเราเหรอ เพราะเรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เซลีน่า ไม่ต้องกังวลหรอก ความขัดแย้งระดับนี้เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะโลกแห่งความจริงไม่เหมือนในนิยาย เป็นอะไรไป เปล่าค่ะ นึกว่าอ่านใจได้ซะอีก เซลีน่า ผมต้องเดินทางไปที่อื่นซักพัก ไปทำงานเหรอคะ นานแค่ไหน ไม่รู้สิ อาจจะเดือนนึง หรือนานกว่านั้น ไปก่อน ผมอยากจะบอกอะไรคุณ อะไรคะ เซลีน่า ผมชอบคุณ